ว้าวสวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนพบกับครูแอดอีกครั้งหนึ่งนะคะเป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านเบื่อหรือยังคะอย่าเพิ่งเบื่อนะคะเพราะอีกไม่นานเราก็จะปิดเทอมกันแล้วค่ะเด็กๆเมื่อปิดเทอมแล้วเด็กๆบางคนก็อาจจะเตรียมตัวไปเที่ยวบางคนก็อาจจะเตรียมตัวไปช้อปปิ้งใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะต้องหมั่นดูแลความสะอาดของตัวเองล้างมือบ่อยๆนะคะเพื่อความปลอดภัยของเราค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะเด็กๆครูแอดก็มีกิจกรรมสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยนะคะกิจกรรมในวันนี้ก็ต่อเนื่องมาจากกิจกรรมคราวที่แล้วค่ะที่เป็นนิทานนะคะที่เด็กๆได้ฟังมาจากคุณครูเงาะนั่นเองเด็กๆจำได้ไหมคะ เอ๊ะวันนิทานเรื่องอะไร น้องออโต้ น้องพอ น้องไออุ่นจำได้ไหมคะครูเงาะเล่านิทานเรื่องอะไรให้เด็กๆฟังเอ่ย ใช่แล้วค่ะนิทานเรื่องกากับเหยือกน้ำไงคะใช่ไหมคะเอ๊ะมีใครยังจำนิทานได้มั่งเอ่ยว่าเจ้ากาเนี่ยมันหิวน้ำแล้วมันทำยังไงนะมันถึงจะได้น้ำมาดื่มได้แก้หิวก็หาย ทำยังไงได้มีใครจำได้บ้างนะ เอ๊ะน้องมาโปด น้องบัว น้องเจลีนจำได้ไหมคะว่ากาทำอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆเจ้ากา มันไปคาบก้อนหินมาใส่ในเหยือกน้ำใช่ไหมคะ ก็เลยทำให้น้ำในเหยือกเนี้ยสูงขึ้นกาจึงจิบกินน้ำแก้หิวกระหายได้นั่นเองเก่งมากเลยค่ะเด็กๆแต่ว่าเอ๊ะ เด็กๆว่ามันจะเป็นไปได้ไหมคะที่ก้อนหินเนี่ยจะทำให้น้ำเนี่ยเพิ่มสูงมากขึ้น เราเป็นนักวิทยาศาสตร์น้อยค่ะเด็กๆอย่าเพิ่งเชื่ออะไรง่ายๆนะคะ เราต้องมาพิสูจน์กันค่ะ ใครนะจะมาช่วยครูแอพิสูจน์กันบ้างเอ่ย โอ้โหเด็กๆยกมือกันเต็มเลย แสดงว่าอยากพิสูจน์กันแล้วใช่ไหมคะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปพิสูจน์กันเลยค่ะเด็กๆไปค่ะ อุปกรณ์ในวันนี้ก็คือ เหยือกน้ำ ก้อนหิน น้ำเปล่า แล้วก็สติกเกอร์นะคะ เอาละค่ะเด็กๆอุปกรณ์พร้อมแล้วเด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะครูแอดจะเทน้ำใส่เหยือกไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาช่วยกันนะคะน้องไบร์ทน้องชิริวน้องเฟย่า ช่วยครูแอดด้วยนะคะ ครูแอดเทน้ำใส่ไปในเหยือกแล้วนะคะ ครูแอดใส่แค่นี้พอนะคะเด็กๆเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันแต่ครูแอดจะติดสติกเกอร์ไว้ก่อนค่ะเด็กๆครูแอดจะเอาสติกเกอร์ติดระดับน้ำไว้ก่อนนะคะว่าเริ่มแรกเรามีน้ำสูงระดับเท่านี้นะคะเด็กๆ นี่นะคะน้ำสูงแค่นี้ระดับน้ำของเรา เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันโดยเอาก้อนหินใส่ลงไปในน้ำนะคะทีละก้อนทีละก้อนเลยเพื่อพิสูจน์ว่าก้อนหินเนี้ยทำให้ระดับน้ำสูงขึ้นจริงหรือเปล่า น้องวินเทอร์น้องพีทน้องส้มโอ เรามาช่วยกันนะคะเราจะใส่ก้อนหินทีละก้อนกันเลยค่ะ เอาละค่ะน้องพีทใส่เลยนะคะ โอ้ น้องส้มโอค่ะใส่เลยค่ะ ต่อไป น้องพีทค่ะใส่เลยโอ้โหเป็นไงคะเด็กๆระดับน้ำมันอยู่เท่าเดิมไหมคะอีกก้อนหนึ่งนะคะ อุ้ยเด็กๆลองมาดูกันสิคะว่าระดับน้ำสูงขึ้นหรือเปล่า เป็นไงคะ เดี๋ยวครูแอดจะติดสติกเกอร์ไว้ให้นะคะเด็กๆเดี๋ยวลองมาเปรียบเทียบดูโอ้โห ระดับน้ำ สูงจริงๆด้วยค่ะเด็กๆนี่ค่ะระดับน้ำหลังจากเราใส่ก้อนหินไปแล้ว เห็นไหมคะเด็กๆระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นมาจริงๆเลยเห็นชัดเจนเลยใช่ไหมคะ แล้วระดับน้ำมันสูงเพิ่มขึ้นมาได้ยังไงคะเด็กๆเพราะอะไรนะใครจะบอกได้บ้างคะ โอ้โห เก่งๆกันทุกคนเลยยกมือพร้อมกันแย่งกันตอบทุกคนเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะระดับน้ำสูงขึ้นมาก็เพราะว่าก้อนหินมันมีน้ำหนักนั่นเองเมื่อไปอยู่ในน้ำก็จะเข้าไปแทนที่น้ำทำให้ระดับน้ำสูงขึ้นมานั่นเองค่ะเด็กๆแต่เด็กๆคะครูแอดนะยังสงสัยอยู่นะคะเด็กๆว่าก้อนหินแต่ละก้อนเนี่ยมันจะทำให้ระดับน้ำเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นเท่ากันไหมคะ มีวิธีไหนนะที่เราจะช่วยกันจะบอกได้นะ ใครคิดได้บ้างเอ่ยบอกครูแอดหน่อย โอ้ น้องสกายบอกว่าให้เอาก้อนหินใส่ไปในอ่างน้ำที่มีน้ำเต็มอ่างใช่ไหมคะแล้วมาดูกันว่า น้ำที่ไหลออกมานั้นจะมีแค่ไหนมาเปรียบเทียบกันใช่ไหมคะ เด็กๆคนอื่นว่าไงคะเห็นด้วยไหมคะ ถ้าเห็นด้วยเดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ มาค่ะเรามาทดลองกันเลยค่ะเด็กๆครูแอดจะหยิบก้อนหินแล้วนะคะเด็กๆหยิบก้อนหินมาพร้อมครูแอดเลยค่ะ นี่ค่ะทีละก้อนนะคะหย่อนลงไปเลยค่ะในอ่างน้ำที่มีน้ำอยู่เต็มนะคะ เอาละค่ะ ว้าว ให้น้ำมันหยุดก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูปริมาณน้ำกันนะคะ ว่าก้อนหินก้อนนี้ จะได้น้ำแค่ไหนนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวครูแอดจะหยิบก้อนหินออกมานะคะเด็กๆแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าก้อนหินก้อนนี้จะได้น้ำสักแค่ไหนนะคะครูแอดเอาก้อนหินวางไว้ข้างๆก่อนนะคะ ครูแอดเอาน้ำออก นะอ่างออกมาก่อนแล้ว เทน้ำใส่แก้วค่ะเพื่อดูว่าได้น้ำแค่ไหนนะคะ นี่ก้อนที่หนึ่ง ได้น้ำ ครึ่งแก้วได้เลยค่ะเด็กๆเดี๋ยวเรามาดูก้อนที่สองกันนะคะ เอาละค่ะเด็กๆหยิบก้อนที่สองมาพร้อมครูแอดเลยนะคะเราจะหย่อนลงไปเหมือนเมื่อกี้เลย ใส่ลงไปเลยค่ะก้อนที่สอง เราหย่อนลงไปแล้วนะคะเดี๋ยวให้น้ำเลิกหยุดไหลก่อนนะคะพอหยุดไหลแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาหยิบก้อนหินออกกันนะคะ ครูแอดดูว่าตอนนี้มันจะหยุดไหลแล้วค่ะเด็กๆครูแอดจะหยิบก้อนหินออกกันนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า จะได้น้ำสักแค่ไหนนะคะ เอาละค่ะครูแอดหยิบออกมาแล้ว เอาไว้ตรงข้างหน้าเลยนะคะเด็กๆก้อนที่สอง เอาอ่างออกกันค่ะอ่างน้ำ แล้วเรามาเทน้ำออกกันค่ะ โอ้ก้อนที่สองนี้ได้น้ำเท่านี้ค่ะ น้อยกว่าแก้วที่หนึ่งอีกน้อยกว่าก้อนที่หนึ่งอีกนะคะเด็กๆไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำก้อนที่สามกันนะคะเด็กๆเอาละค่ะเด็กๆก้อนที่สามก้อนสุดท้ายเรามาดูกันนะคะหยิบขึ้นมาเลยค่ะพร้อมกันค่ะครูแอดหยิบมาแล้วก้อนนี้เด็กๆหยิบแล้วใช่ไหมคะเราหย่อนลงไปพร้อมกันเลยนะคะ ครูแอดปล่อยแล้วนะ เอาละค่ะ ดูสิคะว่าน้ำจะได้สักแค่ไหนนะในก้อนที่3นี้จะเท่าก้อนที่1ก้อนที่2ไหมนะหรือเยอะกว่านะ เรามาดูกันนะแวะจะหยิบก้อนหินออกแล้วนะคะ เด็กๆคิดว่าก้อนที่3เนี่ย เราดูว่ามันใหญ่มันจะได้น้ำเยอะกว่าเขาไหมนะ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน เอาละค่ะครูแอดจะเทน้ำแล้วนะคะ เทลงไปแล้ว โอ้โห เด็กๆดูสิคะเกือบเต็มแก้วเลยก้อนที่3โอ้โห เด็กๆคะคราวนี้เรามาเปรียบเทียบน้ำในแก้วกันค่ะ เด็กๆช่วยกันดูนะคะน้องเจลีนน้องอันนาและทุกคนเลยนะคะช่วยกันดูนะคะว่าแก้วใบไหนระดับน้ำสูงที่สุดคะ ใช่แล้วค่ะเก่งมากเลยแก้วใบที่3ที่เราใส่ก้อนหินก้อนที่3ลงไปสูงที่สุดเลยใช่ไหมคะเด็กๆดูตรงสติกเกอร์ที่ครูแอดติดไว้นะคะสีส้มๆเห็นไหมคะ แล้วแก้วใบที่มีน้ำน้อยที่สุดล่ะคะใบไหนคะ ใบที่2นั่นเองใช่ไหมคะระดับน้ำอยู่ต่ำกว่าเขาเลย เพราะฉะนั้นเราก็สามารถบอกได้ใช่ไหมคะเด็กๆว่าก้อนหินแต่ละก้อนจะเพิ่มปริมาณของน้ำได้ไม่เท่ากัน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอะไรคะเด็กๆน้ำหนักของก้อนหินนั่นเองค่ะเก่งมากเลยค่ะ เด็กๆคะ การที่น้ำแต่ละแก้วไม่เท่ากันเนี่ย เป็นเพราะว่าเรานำก้อนหินหย่อนลงไปในน้ำใช่ไหมคะน้ำก็จะล้นออกมาน้ำหนักของก้อนหินนะคะ ที่ทำให้น้ำเนี่ยล้นออกมาเราเรียกว่าการแทนที่น้ำค่ะเด็กๆว้าวเด็กๆหมดเวลาอีกแล้วค่ะเด็กๆกำลังสนุกอยู่เลยใช่ไหมคะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเรามีโอกาสเราจะได้มาเจอกันใหม่นะคะวันนี้หมดเวลาแล้วครูแอดต้องขอตัวก่อนนะคะบ๊ายบาย